หลุดแล้วมั้ง โอเคครับก็สวัสดีครับนี่มีโอ fishing นะวันนี้มาอยู่กับหมายบ่อนะครับ บ่อวันว่างๆนะครับ <laughs> ที่เดิม ถ้านึกถึงสวายมาบ่อนี้นะครับถ้านึกถึงปลาเก็ตอาจจะไปบ่ออื่นนะครับแต่ว่าเห็นพี่บอลเปรยๆมาครับว่าจะเอายี่สกมาลงนะครับ พี่บอลบอกว่าจะเอายี่สกนวลจันทร์มาลงจะให้ ผมเข้ามานะครับเดี๋ยวคอยดูกันว่า จะมาไม่มานะครับว่ากะจะเอาหลิวมาเล่นนะครับเอา พวก 3H 4H มาเล่นนะครับประมาณนั้นไอ้คันที่พกอยู่แหละ ครับเดี๋ยววันนี้มาดูสวายกันดีกว่าว่าจะกินยังไงวันนี้มีคันมา2คันครับเป็นคัน หมาป่านะครับ1คัน แล้วก็ ขอข้ามหัวกล้องหน่อยนึงนะครับ เป็นเซนเซชั่นตัวเบอร์เกล่ครับเซนเซชั่นแล้วก็รอกเป็น เซียน่าครับ1คัน1ตัวครับคันเบอร์เกล่จะเป็น รอกคันหมาป่าเป็นรอก BG ครับซีโร่ตัวหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรครับวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็ตามนี้ครับ สาย15ปอนด์ วันนี้ชุดนี้อาจจะเป็นทุ่นตอนเช้านะครับยามเช้าเมื่อกี้โดนไปแล้วตัวเล็ก ตัวเบ็ดตั้งแต่ อิซูมาเบอร์8นะครับจนถึงขั้นเบอร์10นะครับประมาณนี้ จะเป็นบีบเงี้ยงทั้งหมดนะครับไอเบอร์10จะเป็นไรเงี้ยงเลย โดยมาตรฐานนะครับ อันนี้จะใส่เป็นสายเอ็นนะครับเป็นสายเอ็น16ปอนด์16ปอนด์เป็นสายหน้าของชิงหลิวครับเป็นสายเหมือนสายโหลด16ปอนด์ แล้วก็เป็นกระสือนะครับนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะ ได้แต้มหรือยังไงมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันครับไปเริ่มตกกันเลยเมื่อกี้มีเหตุการณ์นะครับ ยี่สกบ่อพี่บอล ยี่สกไทยนะครับบ่อพี่บอลสิ้นชีพไปหนึ่งนะครับ เป็นตัวเล็กที่สุดนะครับไซส์17โล ยี่สกไทยนะครับ พี่บอลลงไว้บ่อ3ก็เสียดายครับตัวแล้ว มีมูลค่านะครับ หลุดแล้วมั้ง นี่ยี่อ่ะ โอ้โหแม่งตบด้วยดิ โอ้ โหไม่ได้ปล่อยด้วย โอ้ยเด็ดไอ้ด้วนเลย นอน คัดอย่างเดียวครับ พวกเราสายคัดอยู่แล้วครับ โอ้โห
ชอบไหมเหรอไซส์เนี่ยชอบไม่ใช่เหรอ
<laughs> หาตั้งนานวันนั้นอ่ะ
หาตั้งนานไม่มา
เออ วันนี้มาแล้ว
หาตั้งนานไม่มาแทบจะหนีกลับบ้าน
<laughs> หนีเลยวันนั้นอ่ะหนีจริงๆอ่ะ เด็กมันไปจำมาจากไหนวะ ไอ้กำมือเดียวบอกกำขี้หมา <laughs> เด็กมันไปจำมาจากไหนวะวันนั้นผมกำให้เด็กมันตก หูพี่กำสู่ขี้หมานี่วะ เฮียมึงจำมาจากไหนเนี่ย
ถ้าพิมพ์บ่อนี้เขาปล่อยวะ
ไม่รู้ต้องถามพี่บอล ลอยละ ปล่อยก็น่าจะเห็นมันลอยแหละ
ขอ ว่าสักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่ง
<laughs> ช็อตเหมือนไอ้รอบนั้นนะตัวเดียวเลยพอเลย แม่งปั้นเม็ดตกเลย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
ขาขึ้นเลยกูนั่งตกกันตั้งนาน
แม่งปั้นเม็ดหย่อนปั้นเม็ดหย่อนปั้นเม็ดหย่อน เดี๋ยวสักวันเอามั่งเดี๋ยว เจอหลิวปั้นเม็ดหย่อนเนี่ย หย่อนให้เข็ดเลยบ่อเนี้ย ขวาตัวนะครับ ชัดเจน โอ้ยอยากได้ตัวละ100เด้ ไม่แจก <laughs> ยกเลิกแล้วด้วย เลิกเดี๋ยวกินอย่างเงี้ย เงี้ยต้องเลิกแล้ว สายตัวนะครับ
วางขึ้น20 กว่าตัว
เห็นแกบอกอยู่ สายตัวนะครับ
แจกกันนั่นแหละ 2,000 อ่ะ
ไม่มันกินดีกว่าสวายแล้วไงตอนเนี้ย พี่บอลบอก สวายซะมั้งสวาย เฮ้ย สวายหรือบึกเล็กเขาวะ ขอไอ้เบี้ยวสักตัวมา
เล่นวงแตกเลยนึกว่าใช่
อยากได้ตัวที่ผมถ่ายรูปส่งให้เขาอะ ไอปากเบี้ยวอะอยากได้ตัวนั้นอะ แม่ง
เยี่ยงมาเลยพี่
บีบมั้ง บีบแหละ
บีบมั้ง
<laughs> จำไม่ได้มันบีบหลายตัวไง บางตัวอันเก่าๆเราก็ไม่ได้บีบอันไหนผูกใหม่เราบีบหมด ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย ไปเลยพี่ไปเลย ผมมีเป้าหมายของผมผมขออยู่ตรงนี้ <laughs> ผมมีเป้าหมายของผมผมขออยู่ตรงนี้ ผมบอกแล้วผมมีเป้าหมายของผมผมขออยู่ตรงนี้ ผมมีเป้าหมายของผม นี่แหละ อะไรเก็บแล้วโดนก็เอาดิ มอเตอร์กอตัวนี้ขาดไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เดี๋ยวนั่งทำใหม่ ไม่ซีเรียสไม่เครียดด้วย คันนี้มันไม่ตรงไงพี่มัน9ฟุตตียาก8ฟุตสั้นๆตีง่าย แล้วก็แม่นยำ
สั้นครับแม่นแน่นอน
<laughs> เอ้ยเฮียมาหอนเฮียอะไรเวลานี้ <laughs> ยังไม่ทันจะ4 โมงเลยหอนแล้ว
รีบหน่อย ปกติเวลาเขา4 โมงอะ หลัง4 โมงไปเดี๋ยวแล้ว ไม่ได้ตั้งใจมาป่วนนะ ตีมาอยู่ดีไซส์ตรงนี้เฉยเลย
แล้วก็โอ้เก็บไว้อย่างดีเลยหมาป่าคงไม่เล่นแล้วเล่นเซนไป เบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> ช่องโอ๊ตฟิชชิ่งนะครับเจตนาตีก็เสียวสันหลังนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ